สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถตู้นะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะ ของหน่วยราชการนะคะ ที่ปลดมาจากกรมสรรพสามิตนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่ารถทุกคันนะคะ ในบริษัทเราเนี่ยรถคัดเกรด A นะคะ รับประกันเลยเรื่องโครงสร้างนะคะ เรื่องความเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถตู้ด้านหน้าของเรานะคะสองคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาคันที่สีบรอนซ์เงินก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ กับเกียร์แมนนวล นะคะใครอยากได้รถตู้ไปวิ่งงานไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่ามาดูที่บริษัทเราได้เลยนะคะ ที่บริษัทเรามีท่านเลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยตอนนี้รถตู้นะคะ ว่ากันว่าเป็นอาณาจักรรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในละแวกมีนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ ส่วนกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นอย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นป้ายสีฟ้านะคะ ป้ายทะเบียนหอนกฮูกรอริงสามเก้า ห้าสามกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะคะ อ่ะมายางก่อนเลยดีกว่านะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ยาง Bridgestone พร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่าภายในจะสวยงามขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าภายในใหม่เอี่ยมสุดๆนะคะ รับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยถอดแกะแงะงัดแน่นอนนะคะ เบาะหนังทุกใบนะคะ เบาะหนังทุกเบาะนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพเลยนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลกับรถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ น่ะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ออกไปวิ่งใช้งานนะคะ หรือจะออกไปวิ่งใช้ในครอบครัวก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเองนะคะ สามารถจัดได้เต็มมีเงินเหลือด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้นะคะ เบาะนั่งสามแถวนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าเรื่องคุณภาพคัดเกรดคับแก้วจริงๆ แอร์ด้านหลังห้องผู้โดยสารเนี่ยเย็นสะใจแน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ มีพรมมาให้แล้วคันนี้ คุณลูกค้าค่ะ มีพรมมาให้แล้วนะคะ รับประกันเลยนะคะ เรื่องความสวยนะคะ รถตู้ของเราเนี่ยการันตีถูกการันเตอร์แน่นอนนะคะอ่ะ มาดูของท้ายรถกันบ้างดีกว่านะคะไฟท้าย multi reflector เหมือนกันนะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสี่จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ขานะคะดูนะคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะคุณลูกค้า ดูนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองคุณพี่พรมกระดุมติดมาให้แล้วนะคะใครอยากได้อยากโดนมาดูได้เลยที่บริษัทมาลองขับได้เลยนะคะลองขับได้เลยนะคะจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะจอง หนึ่งพัน บาทนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะอ่า จอง หนึ่งพัน บาทนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะคุณลูกค้าขา ดูเลยนะว่าความสวยเนี่ยรถตู้เนี่ยคนดูเป็นเนี่ยดูหนึ่งนาทีก็รู้ว่ารถสวยรถไม่สวยนะคะดูง่ายๆเลยดูคานดูเสาดูหน้าดูหลังดูเป็นเนี่ยแป๊บเดียวนะคะซื้อเลยนะคะ มาต่อที่คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นรถตู้นะคะคอมพิวเตอร์เหมือนกันเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะปี สิบหก นะคะราคา หกแสนแปดหมื่น บาทสีขาวนะคะตัวนี้ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลคุณพี่นะใครอยากหารถตู้สีขาวนะคะไว้ใช้งานมาดูกันได้เลยนะที่บริษัทของเรานะคะเรามีให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะไฟหน้าคันนี้ไฟหน้า multi reflector นะคะบวกกับกระจังหน้าโครเมียม นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะเพราะไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะป้ายทะเบียนฮอนกฮูกวอแหวนหกหกสองหกกรุงเทพมหานครค่ะนะคะ ใครอยากได้นะคะมาดูได้เลยที่บริษัทนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่าภายในบอกเลยว่าสวยงามเหมือนคันที่แล้วเลยนะคะเรื่องคุณภาพนะคะด้านในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะคุณพี่เป็นเกียร์แมนนวลนะคะเกียร์แมนนวลนะคะคันนี้นะความสวยความงามนะคะบอกเลยว่าคุณภาพสุดๆตัวนี้ ใครอยากได้นะคะมาดูได้เลยนะที่บริษัทของเรานะคะเป็นเบาะนั่งสามแถวเหมือนกันนะคันนี้นะ เบาะแต่งสวยมาให้แล้วคุณพี่นะคะ หกแสนแปดหมื่น บาทผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทปีสิบหกสีขาวนะคะใครไม่จองไม่ได้แล้วจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะจอง หนึ่งพัน บาทเราการันตีทุกการันตีเลยนะคะว่าจัดไฟแนนซ์ดันผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะเป็นล้อแม็กอ่าเป็นล้อกระทะนะคะมีฝาครอบคุณพี่นะตัวนี้นะปีสิบหกราคา หกแสนแปดหมื่น บาทคุณพี่ขา สีขาวสวยๆงามๆเลยนะคะไฟท้าย multi reflector เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพาชมเปิดด้านหลัง อ่าเดี๋ยวขอหลบก่อนนะคะด้านหลังเป็นยังไงนะคะจะวิ่งงานนะคะวิ่งใช้จ่ายในครอบครัววิ่งใช้งานในครอบครัววิ่งขนของได้หมดเลยตรงนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนป้ายแดงเนี่ยเป็นล้านเลยนะคะรถตู้มาที่บริษัทเราตอนนี้เหลือ หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเครดิตไม่มีก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนได้สูงสุดถึงเจ็ดปีหรือแปดสิบสี่งวดคุณพี่ออกรถใช้เงินเพียงศูนย์บาทนะคะเรากล้าการันตีนะคะเดี๋ยวขอปิดก่อนอึ๊บ มันหนัก นะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะกับรถที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะรถตู้สองคันนะคะเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะคะว่าระหว่างปี สองพันสิบห้า กับ สิบหก นะคะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะรถตู้ด้านขวาของเราสีบรอนซ์เงินตัวนี้ สามจุดศูนย์ นะคะปี สองพันสิบห้า ราคา หกแสนสี่หมื่น บาทค่ะนะคะกับอีกคันหนึ่งสีขาวนะคะปี สองพันสิบหก เครื่อง สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะคะราคาขาย หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะสนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะคะเรามีสต็อกเนี่ยห้าสิบกว่าคันเลยคุณพี่โทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอ็มเอสไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างอ่ะนะคะอยากมาลองขับรถมาได้เลยที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เลยซอย เก้าสิบห้า มา ยี่สิบ เมตรนะคะร้านเราเป็นโชว์รูมใหญ่อยู่ติดริมถนนใหญ่เสรีไทยมุ่งหน้าไปทางมีนบุรีก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีค่ะนะคะก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เอมมี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะกดติดตามให้ด้วยนะแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ